คันธนูตัวนี้นะครับคือคันธนูของ WNS รุ่น Motive นะครับตัว Motive ตัวนี้เนี่ยเป็นคันธนูที่มีจุดเด่นตรงที่ลักษณะของการทำสีแล้วก็วัสดุ ตัวคันธนูตัวนี้เป็นทำจากอลูมิเนียม CNC นะครับแล้วก็ทำสีแบบ anodize สีแบบ anodize ก็คือมันจะเป็นสีที่ผิวมันจะเงานะครับแล้วก็มีความทนทานมากก็คือมันจะไม่กระเทาะไม่ลอกเหมือนกับต่างจากสีพ่นทั่วๆไป อย่างตัวนี้นะครับเราจะจัดสามารถจัดเป็นเซตเป็นชุด basic ที่ของทาง Archery ไทยจัดไว้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าคันธนู recurve เนี่ยแบบนี้เนี่ยควรต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็จัดให้เห็นเป็นภาพคร่าวๆแบบนี้นะครับอย่างตัวในชุดตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยตัวด้ามตัว riser ตัวนี้ก็คือตัวรุ่น Motive ซึ่งจะมีความยาว 2 ความยาวนะครับก็คือ 23 นิ้วกับ 25 นิ้ว ถ้าเป็น 23 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่สำหรับน้องๆนะครับเด็กๆ ก็จะเป็นไซส์คันสั้น แล้วก็จะมี 25 นิ้วสำหรับผู้ใหญ่ นอกจากตัว riser ตัวนี้ตัวด้ามแล้วนะครับก็จะมีส่วนของ limb limb ก็จะเป็นรุ่น WNS รุ่น Delta นะครับตัว Delta ตัวนี้ก็จะมีความยาวให้เลือก 3 ขนาดเช่นเดียวกัน ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ short medium แล้วก็ long นะครับ short ก็คือเป็นไซส์ขนาดสั้นสำหรับคนตัวเล็กอาจจะประมาณ 165 ความสูง 165 ลงไปนะครับไซส์ medium ก็คนที่สูงประมาณ 165 ถึงประมาณ 180 แล้วก็ใครที่เกิน 180 ก็ใช้เป็นไซส์ long limb long ตัวยาวนะครับ ตัวคันธนูมีสายธนูมาให้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีก 2 ชิ้นที่อยู่บนคันธนูก็คือตัว plunger ตัวนี้นะครับ plunger เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยควบคุมลูกธนูให้สามารถจะวิ่งไปได้ตรงยิ่งขึ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นควรจะมี แล้วก็จะมีตัวศูนย์เล็งอย่างตัวนี้ตัว Cartel K size นะครับที่เราสามารถจะปรับได้เวลาเราจะยิงระยะใกล้ระยะไกลนะครับ ก็สามารถจะปรับศูนย์เนี่ยให้เหมาะกับระยะที่เรายิงได้ ในชุดมีอะไรอีกบ้าง ก็จะมีลูกธนูนะครับ มีลูกธนูคาร์บอนให้ 6 ลูก ลูกธนูคาร์บอน Impact Super Club ตัวนี้นะครับเป็นลูกธนูสำหรับเริ่มต้น ก็ในชุดมี 6 ลูกก่อนถ้าใครที่อยากได้เพิ่มก็อาจจะสั่งเพิ่มก็ได้ มันจะขายเป็นชุดละ 6 ลูกเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็คันธนูจะมีสายธนูมาให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ที่เราเรียกว่าสายขึ้นคัน เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถจะขึ้นสายคันธนูได้ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่าการประกอบคันธนูตรงนี้ต้องทำยังไงบ้าง อันนี้คือสายธนูและสายขึ้นคันนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ป้องกัน 2 ชิ้นครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ป้องกันตัวเราเอง อย่างแรกเรียกว่า finger tab ตัวนี้คือตัว Cartel tab นะครับ เป็นแผ่นหนังรองนิ้ว ใช้รองนิ้วเวลาดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งตัวนี้คือ arm guard arm guard คือที่กันแขนครับ จะใส่ไว้ที่แขนที่เราถือคันธนู เพื่อกันไม่ให้สายธนูตีแขน ตัวนี้ตัว Cartel CR6 arm guard อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับในตัวแพ็กเกจตรงนี้เราสามารถจะถอดเก็บ แล้วก็สามารถจะใส่ในกระเป๋าผ้าที่มาด้วยตรงนี้ได้นะครับ ตัวกระเป๋าตรงนี้ก็คือใส่อุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามีนะครับ แพ็กเก็บเข้ามาแล้วก็เหลือไซส์ใบเท่านี้ สามารถจะเดินทางไปซ้อมที่ไหนก็ได้นะครับ ยิงที่บ้านไปที่สนามไปแข่งขันได้หมดเลย สำหรับการประกอบคันตัว WNS ตัว Motive ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากการประกอบตัว limb กับตัว Riser เข้าด้วยกันก่อนนะครับ ที่ตัว limb จะมีเขียนบอกไว้นะครับ มันจะมี limb บนกับ limb ล่าง ตัวบนจะเขียนไว้ว่า upper นะครับ แล้วก็ตัวล่างก็จะเขียนว่า lower เวลาใส่นะครับ เราจะเอาสลักตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ สลักตรงนี้ให้มันเข้ากับตัวร่องของคันธนูสไลด์เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้สุด ปึ๊บดันเข้ามาแบบนี้นะครับใส่เข้ามาแล้วยังขยับได้อยู่นี่ปกตินะครับใส่เข้ามาแบบนี้ไว้ก่อนใส่ลิ้มบนนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลิ้มล่าง ปึ๊บ ให้เข้าที่แบบนี้ ขั้นต่อมานะครับคือการใส่สายธนูเวลาใส่สายธนูนะครับให้รูด สายธนูเข้ามาตรงนี้นะครับที่ตัวห่วงของสายธนูเนี่ยสองปลายสองข้างตรงนี้มันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับเวลาเราใส่จะเอาปลายขนาดใหญ่นะครับห่วงใหญ่เนี่ยใส่ด้านบนนะครับรูดเข้ามาด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ปลายด้านเล็กห่วงด้านเล็กเนี่ยเกี่ยวที่ริมด้านล่างนะครับห่วงใหญ่อยู่ข้างบนเสมอห่วงเล็กอยู่ข้างล่างเสมอนะครับใส่เข้ามาให้สายธนูเนี่ยมันโค้งเข้าไปกับตัวลิ้มแบบนี้อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสวมตัวสายขึ้นคันเนี่ยทับเข้าไปเราใส่ขึ้นคันนะครับก็จะปลายใหญ่ไว้ด้านล่างนะครับปลายใหญ่อยู่ด้านล่างก็คือสวมทับสายธนูฝั่งที่เราใส่เข้าไปเข้าที่แล้วสวมเข้ามาแบบนี้ ปลายอีกฝั่งนะครับปลายด้านเล็กจะอยู่ข้างบนเราจะสวมทับเข้ามาที่ปลายลิ้มด้านบนตรงนี้ ขั้นต่อไปนะครับก็คือเราจะขึ้นสายที่คันธนูนะครับวิธีการก็คือเราจะเท้าเหยียบที่ตัวเชือกสายขึ้นคันตรงนี้นะครับ เท้าเหยียบเชือกตัวสายขึ้นคันตรงนี้นะครับแล้วก็มือนึงเนี่ยจับคันธนูไว้อีกมือนึงนะครับให้รูดสายขึ้นไปแล้วก็ไปเกี่ยวตรงปลายแบบนี้ ให้มันเข้าร่องแบบนี้นะครับแล้วก็ลงช้าๆ เราก็ถอดตัวสายขึ้นคันตัวนี้ออกนะครับ เห็นว่าง่ายมากนะครับสามารถจะทำเองคนเดียวได้สบายๆแค่นี้เอง ขั้นต่อไปนะครับเราจะใส่อุปกรณ์อื่นๆที่อยู่บนคันธนูนะครับเริ่มต้นจากใส่ตัว plunger ตัวนี้นะครับตัว plunger ตัวนี้ก็ให้ไขเข้าไปที่รูบริเวณตัวคันตรงนี้ให้ใส่รูด้านหลังนะครับรูที่อยู่ฝั่งนี้ ไขเข้าไปให้สุดครับแค่นี้เอง ไขเข้าไปให้แน่นนะครับเวลาถอดก็แค่หมุนออกมา พอเราใส่เข้าไปเนี่ยปลายส่วนที่เป็นสปริงฝั่งนี้มันจะโผล่มาด้านนี้ อยู่ลักษณะแบบนี้ ขั้นต่อไปนะครับเราก็จะประกอบตัวศูนย์เล็ง ตัวศูนย์เล็งตรงนี้นะครับจะมี2ชิ้นที่เราสามารถจะถอดออกจากกันได้ก็คือมีตัวศูนย์เล็งก้านศูนย์ด้านหน้าตรงนี้กับตัวแท่นตรงนี้นะครับเวลาใส่ให้เราบีบตรงนี้บีบที่ตัวแท่นตรงนี้นะครับแล้วก็สไลด์เข้าไป เอาให้ฝั่งที่มันเป็นเกลียวเนี่ยอยู่ฝั่งกับที่เป็นฟันเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับพอมันเข้าที่แล้วเราก็หมุนล็อกให้แน่น ที่ตัวศูนย์เล็งตัว K-sight ตัวนี้มันจะมีขีดบอกตัวเลขอยู่ก็ถ้าเราได้ศูนย์แล้วเช่นเรารู้แล้วว่าระยะนี้เรายิงเท่าไหร่ก็เวลาประกอบกลับเข้ามาก็ใส่ที่ตัวเลขตัวเดิมได้จะได้ไม่ต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับ ประกอบเสร็จก็ไขตัวล็อกน็อตให้แน่นแล้วก็เอามาใส่ที่คันธนูครับ เวลาใส่ก็คือเราจะเอามาใส่ที่ตัวแท่นที่มันติดอยู่กับคันธนูตัวนี้ ให้เราสไลด์เข้าไปนะครับสไลด์ตัวก้านตัวนี้เข้ามาแล้วก็เอาน็อตล็อกเนี่ยไขเข้าไปให้แน่น โดยปกติทั่วไปเราจะใช้รูที่2นะครับนับจากข้างหลังแล้วก็ใส่เข้าไป หมุนน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปยิงก็คือให้เช็คโดยการดีดสายดีดสายก็คือเราดึงสายธนูมาข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วปล่อย แบบนี้นะครับแล้วลองดูว่าเรารู้สึกได้ยินเสียงอะไรไหมมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กตรงไหนไหมถ้ามีเสียงอะไรไม่แน่นก็เช็คแล้วก็ขันให้แน่นก่อนที่เราจะไปยิงทุกครั้งครับ สุดท้ายนะครับก็คือแต่งตัวเราครับใส่อุปกรณ์ที่เราต้องใส่ที่ตัว2ชิ้นนะครับตัว finger tab ตัวนี้นะครับเวลาใส่ก็คือเราจะใส่ที่นิ้วกลางนะครับใส่นิ้วกลางเข้าไปแบบนี้ ใส่นิ้วกลางให้ตัวเชือกตรงนี้แล้วก็ตัวเชือกนี้เราปรับความยาวได้ครับแล้วก็ดึงให้มัน พอดีให้รัดให้แน่นพอดีไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาให้สามารถจะ ถอดได้ใส่ได้สบายๆเท่านี้เองนี่ตัว finger tab นะครับแล้วก็สำหรับตัว arm guard นะครับก็จะใส่ที่แขนที่เราใช้มือถือคันธนูนะครับถ้าเราดึงสายด้วยมือขวาก็คือถือคันด้วยมือซ้ายก็ใส่ที่แขนซ้ายนะครับก็ใส่บริเวณช่วงกลางท่อนแขนตรงนี้จะเป็นยางยืดนะครับแล้วก็มีตะขออยู่เวลาเกี่ยวก็อาจจะเอาหนีบไว้กับพุงเราอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ ดึงให้ตัวตะขอเนี่ยมาเกี่ยวกัน ปึ๊บ นั่นนะครับเวลาใส่เราจะเอาด้านใหญ่ไว้ด้านในนะครับด้านที่มันดูกว้างกว่าเนี่ยเข้ามาด้านในของแขนแบบนี้ โอเคคราวนี้เราแต่งตัวพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะยิงได้แล้วครับ ตอนนี้เราใส่อุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วนะครับก็พร้อมที่จะเริ่มยิงได้เลยนะครับเวลาเราใส่ลูกนะครับให้พยายามวางให้ลูกธนูเนี่ยมันอยู่บนแขนของตัวเรสตัวที่วางนะครับแล้วก็ให้อยู่ทางด้านข้างของส่วนหัวของ plunger แล้วก็เสียบปลายลูกไปที่ปมด้ายนะครับ คัน WNS Motive ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกคันธนูตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับแล้วก็สีสวยนะครับการทำสี anodize น่าใช้มากๆแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่เราจัดเป็นเซตเป็นแพ็กเกจแบบนี้ไว้ให้นะครับหรือว่าใครก็อาจจะลองเลือกอุปกรณ์อย่างอื่นเองก็ได้ถ้าสมมติเราก็มีศูนย์เล็งหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็มีหลายอย่างให้เลือกแต่ถ้ายังไม่แน่ใจก็เริ่มต้นจากแพ็กเกจที่เราจัดไว้ให้แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับลองดูครับคันธนูเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมว่าเป็นกีฬาที่สนุกนะถ้าเรามีคันธนูเริ่มต้นคันธนูสวยๆแบบนี้ที่น่าใช้แบบนี้เราก็สามารถจะตั้งใจซ้อมตั้งใจยิงได้อย่างสนุกแน่นอนครับ